ไป
ชงก่อน อันดับแรกเราต้องชงก่อน ชงเสร็จแล้วเราก็ตามด้วย พริกเผาพริกเผาเสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำจิ้มซีฟู้ด
ผักด้วยผักด้วย
ซีฟู้ดเสร็จแล้วก็มะนาวหน่อย ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
เปรี้ยวปี๊ด โอเค
เอาไม่เอาผักเหรอ ผักใบเขียวหน่อย
เฮ้ย สรุปกูกินหรือมึงกินเนี่ย ฮะ มากูใส่ให้มึงอ่ะ
โอ้ไม่มีกระถินนะวะไป คำ นี้แหละ
Let's go
อือหือ
โอ้โห ใหญ่หอยใหญ่เกิน
ได้ไหมเนี่ย ไป
อ่า อืม
โอ้โหตาหวานไหมดูตาหน่อย อือหือตาหวาน